วิธีเปลี่ยน Password และสร้าง User เพิ่ม ตอนนี้ผมเปิดหน้า Management ของสวิตช์ตัวขวามือ ไอ พี สองห้าสี่ เข้าเมนู System Config User Config จะมี User Name Default ที่สร้างมาแล้วนะครับ ที่จริงแล้วเขียนมาข้างๆกล่องมันเลยด้วยซ้ำ เดี๋ยวซูมกลับไปให้ดู Password Admin ทีนี้เรามาลองเปลี่ยน Password กันดู วิธีการครับ ให้ใส่ User เดิมเข้าไป แล้วตั้ง Password ใหม่ ข้อแม้ก็คือห้ามต่ำกว่า สี่ ตัวอักษรครับ สมมุติผมพิมพ์ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย แล้วกด add เข้าไปเนี่ย จะต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรเท่านั้น ก็แปลว่าเป็นตัวเลขล้วนๆ ไม่ได้นะครับ A B C D E เรียบร้อย Password เปลี่ยนแล้ว ถ้าเราล็อกอินด้วยอันเดิม admin admin ไม่ผ่าน admin A B C D E ผ่าน เราลบได้ไหม username admin ไม่มีให้ลบนะครับ เปลี่ยน password ได้อย่างเดียว ถ้าผมจะสร้างเพิ่ม test test กด add เข้าไป password ต้องมี ห้า ตัวขึ้นไป test หนึ่ง user ก็ต้องมี ห้า ตัวขึ้นไปด้วยเช่นกัน สร้างเพิ่มขึ้นมาแล้ว ลองปิดเบราว์เซอร์ไปแล้วก็ล็อกอินใหม่ test หนึ่ง test หนึ่ง ล็อกอินเข้ามาได้ครับ User อื่นๆที่ไม่ใช่ Admin เราสามารถ delete ทิ้งไปได้ พอเรา delete ทิ้งปั๊บ เมื่อกี้ที่เราเคยเข้ามาด้วย test หนึ่ง ตอนนี้มันจะเด้งถาม password อีกรอบหนึ่ง พิมพ์อันเดิมไปเข้าไม่ได้ละ ต้องไป admin A B C D E ถึงจะเข้าได้ครับ ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้า System Management กด Save Config ไว้ด้วย